สวัสดีครับ นี่คือเกมไอหยังก็ไม่รู้ ผมก็ลืม บนเว็บน่าสนุกเหมือนกันครับ ไหนของตัวนี้ โอ้ตก เราต้องไป ไปไหนก็ไม่รู้ครับ แหล่งแร่ทองคำ โอเค ไปหาเอวน้ำ ไปหาเอวน้ำปุ๊บ ยาเพลิงปะทุ โอ้ยตก เอา ขอพร โอ้โห ได้ 90,000 ได้ 90,000 เงินเลยนะครับ เดี๋ยวขอพรไปเลยไม่เอาละ โอเค ที่นี่มันที่ไหน เนื่องจากผมเล่นมาก่อนที่กินนี้ก็เลยเล่นต่อ นี่ อยากสู้ด้วยอ่ะ ผมลืมชื่อเกม ชื่อว่า Lunaria Warrior ยิงมัน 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 ตูม What the fuck ตูม What the fuck บูม ไปต่อ ไปต่อ ตูม ยิง ยิง ตูม ตูม What the fuck ตูม What the fuck ตูม ไปไป ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้นะครับ เก็บท่ารอก่อน สวัสดีครับ